สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกิตรดาชูสิงคุณาวุฒิหรือครูแอ้นะคะ ครูกำลังจะลองต่อวงจรไฟกระพริบโดยใช้สื่อเสมือนจริง เพื่อดูการทำงาน นักเรียนสังเกตนะคะว่าวงจรไฟกระพริบในสื่อเสมือนจริงของครู จะทำงานเหมือนกับวงจรไฟกระพริบของจริงหรือไม่อย่างไร ใช่แล้วค่ะนักเรียนเมื่อต่อครบวงจร จะเห็นว่าไดโอดเปล่งแสง2หลอดนี้สว่างสลับกัน เหมือนกับวงจรจริงเลยนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าไดโอดเปล่งแสงสว่างสลับกันเป็นจังหวะนี้เกิดจากการทำงานของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ใด เยี่ยมมากค่ะนักเรียน นักเรียนคงตอบได้ว่าไดโอดเปล่งแสงสว่างสลับกันเป็นจังหวะ เกิดจากตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ และทรานซิสเตอร์ โดยบทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของตัวต้านทานและไดโอดไปแล้ว สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เหลือค่ะ ซึ่งก็คือตัวเก็บประจุและทรานซิสเตอร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาทบทวนเกี่ยวกับตัวต้านทานและไดโอดจากบทเรียนที่แล้วกันนะคะ จากข้อความให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อความแรก ตัวต้านทานทำหน้าที่เพิ่มหรือลดกระแสไฟฟ้า ข้อความนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้า เมื่อค่าความต้านทานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ปริมาณกระแสไฟฟ้าจะยิ่งลดลงค่ะ ข้อความที่ว่าตัวต้านทานแปรค่าได้ จะทราบค่าความต้านทานไฟฟ้าได้จากตัวเลขที่ระบุบนตัวต้านทาน ข้อความนี้ถูกต้องนะคะ เพราะเราสามารถทราบค่าความต้านทานไฟฟ้าของตัวต้านทานแปรค่าได้ จากตัวเลขที่ระบุเอาไว้บนตัวต้านทาน โดยตัวเลขดังกล่าว คือค่าความต้านทานไฟฟ้าสูงสุดนั่นเอง ข้อความที่ 3 นะคะ ไดโอดทำหน้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียว เมื่อต่อวงจรถูกต้อง ข้อความนี้ถูกต้อง เพราะไดโอดทำหน้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียว และยังเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขั้ว จึงต้องต่อไดโอดในวงจรให้ถูกต้อง ไดโอดจึงยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ ข้อความสุดท้ายนะคะ ไดโอดเปล่งแสงใช้สัญลักษณ์ในวงจรตามภาพ ข้อความนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะสัญลักษณ์ในวงจรของไดโอดเปล่งแสงจะใช้สัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ เรากลับมาที่ชุดวงจรไฟกระพริบกันนะคะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นถัดไปที่เราจะเรียนรู้กันก็คือตัวเก็บประจุค่ะ เมื่อนักเรียนสังเกตตัวเก็บประจุ นักเรียนเห็นอะไรคะ เราจะเห็นว่ามีขาสองขา ซึ่งทั้งสองขานั้นมีความยาวไม่เท่ากัน นอกจากนี้ยังมีแถบสีอยู่ด้านเดียวกันกับขาสั้นด้วย ตัวเก็บประจุทำหน้าที่อะไร เราไปลองต่อตัวเก็บประจุในวงจรกันเลยค่ะ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ วัดค่าความต่างศักย์คล่อมขาของตัวเก็บประจุ แล้วอ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าบนโวลต์มิเตอร์ จากนั้นนำตัวเก็บประจุนี้ต่อเข้ากับไดโอดเปล่งแสง โดยขาสั้นที่มีแถบสีต่อเข้ากับขาแคโทดของไดโอดเปล่งแสง และขายาวต่อเข้ากับขาแอโนด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไดโอดเปล่งแสงนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ลองทำตามดูนะคะ เมื่อนักเรียนบันทึกผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนต่อตัวเก็บประจุเข้ากับถ่านไฟฉาย 2 ก้อน โดยให้ขาสั้นที่มีแถบสีต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉาย และขายาวของตัวเก็บประจุนะคะ ต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉาย เพื่อให้วงจรปิดเป็นเวลา 5 วินาที จากนั้นนำไปวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมขาของตัวเก็บประจุอีกครั้ง แล้วอ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ ถ้าเข้าใจแล้วลองทำตามดูนะคะ เมื่อนักเรียนบันทึกผลขั้นตอนที่ 2 เรียบร้อยแล้ว เรามาทำขั้นตอนที่ 3 กันเลยค่ะ โดยนำตัวเก็บประจุไปต่อเข้ากับถ่านไฟฉายเป็นเวลา 5 วินาทีเหมือนเดิม จากนั้นต่อตัวเก็บประจุเข้ากับไดโอดเปล่งแสงอีกครั้งเหมือนเดิมนะคะ คือสังเกตการเปลี่ยนแปลงของไดโอดเปล่งแสง และหลังจากนั้นก็วัดค่าความต่างศักย์คร่อมขาของตัวเก็บประจุนี้ อ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วลองทำตามดูค่ะ ผลของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ ผลของนักเรียนจะสอดคล้องกับของครูหรือไม่ เราไปดูผลกันเลยค่ะ เมื่อนำตัวเก็บประจุที่ยังไม่ได้ต่อกับถ่านไฟฉาย มาวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ค่าที่อ่านได้มีค่าเป็น0และเมื่อนำตัวเก็บประจุนี้ต่อกับไดโอดเปล่งแสง ไดโอดเปล่งแสงไม่สว่าง แต่เมื่อนำตัวเก็บประจุที่ต่อกับถ่านไฟฉายแล้ว มาวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ค่าที่อ่านได้มีค่าเป็น 3 โวลต์ ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าความต่างศักย์คร่อมระหว่างขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉาย 2 ก้อนนะคะ เมื่อนำตัวเก็บประจุนี้มาต่อกับไดโอดเปล่งแสง นักเรียนจะเห็นว่าไดโอดเปล่งแสงสว่างแล้วดับลง และเมื่อนำตัวเก็บประจุที่ต่อกับไดโอดเปล่งแสงแล้วไปวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าอีกครั้ง ค่าที่อ่านได้มีค่าเป็น0จากผลการทำกิจกรรม นักเรียนคิดว่าการต่อตัวเก็บประจุให้ไดโอดเปล่งแสงสว่างนั้นทำได้อย่างไร และนักเรียนจะสรุปกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไร มาช่วยครูสรุปกันนะคะ การต่อตัวเก็บประจุให้ไดโอดเปล่งแสงทำได้โดยต่อขาสั้นที่มีแถบสีต่อเข้ากับขาแคโทดของไดโอดเปล่งแสง และขายาวต่อเข้ากับขาแอโนดของไดโอดเปล่งแสงค่ะ กิจกรรมนี้สรุปได้ว่า ตัวเก็บประจุจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวเก็บประจุ เมื่อต่อตัวเก็บประจุเข้ากับถ่านไฟฉาย และคายประจุไฟฟ้าออกมา เมื่อต่อตัวเก็บประจุกับไดโอดเปล่งแสง หรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่น ดังนั้นจึงสามารถสรุปหน้าที่ของตัวเก็บประจุได้ว่า ตัวเก็บประจุทำหน้าที่เก็บและคายประจุไฟฟ้า ตัวเก็บประจุโดยทั่วไปมีทั้งชนิดที่มีขั้วและไม่มีขั้วนะคะสำหรับตัวเก็บประจุที่เราทำกิจกรรมกันไปนั้น เป็นชนิดมีขั้วค่ะ ดังนั้นการต่อตัวเก็บประจุแบบนี้ต้องต่อให้ถูกขั้วนะคะ โดยเราสามารถสังเกตขั้วของตัวเก็บประจุได้จากแถบสีแสดงขั้วลบ ขาสั้นที่อยู่ด้านเดียวกับแถบสีแสดงขั้วลบคือขาลบค่ะ ส่วนขายาวที่อยู่ด้านตรงข้ามเป็นขาบวกค่ะ เมื่อต่อตัวเก็บประจุเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวเก็บประจุจะรับประจุไฟฟ้ามาเก็บในตัว เราเรียกว่าการประจุ และเมื่อนำลวดตัวนำหรือตัวต้านทาน รวมทั้งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ มาต่อคร่อมกับตัวเก็บประจุที่มีประจุไฟฟ้าแล้ว ตัวเก็บประจุจะคายประจุไฟฟ้าออกมา เราเรียกว่าการคายประจุค่ะ ความสามารถในการเก็บประจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุ เรียกว่าความจุไฟฟ้า มีหน่วยเป็นฟารัด โดยตัวเก็บประจุบางชนิดมีค่าความจุไฟฟ้าคงที่ และบางชนิดสามารถปรับค่าความจุไฟฟ้าได้ ซึ่งตัวเก็บประจุของเราที่ทำกิจกรรมกันไป เป็นชนิดที่ค่าความจุไฟฟ้าคงที่นะคะ โดยเราสามารถทราบค่าความจุไฟฟ้าได้จากตัวเลขที่ระบุไว้บนตัวเก็บประจุค่ะ ตัวเก็บประจุใช้สัญลักษณ์ในวงจรเป็นดังนี้นะคะ จะเห็นว่าสามารถใช้สัญลักษณ์ได้ 3 แบบด้วยกันค่ะ ต่อไปเรามาลองเขียนแผนภาพการต่อตัวเก็บประจุในขณะที่มีการประจุและคายประจุกันนะคะ ว่าจะเขียนแผนภาพได้อย่างไร อย่าลืมนะคะนักเรียน การเขียนสัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุนั้นต้องหันขั้วให้ถูกต้องด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะ เราสามารถเขียนแผนภาพการต่อตัวเก็บประจุในขณะที่มีการประจุได้ 3 แบบด้วยกัน และการคายประจุก็สามารถเขียนได้ 3 แบบนะคะ ตามสัญลักษณ์ที่ใช้ในวงจรค่ะ มาถึงตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในวงจรไฟกระพริบไปแล้ว 3 ชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งก็คือตัวต้านทาน ไดโอด และก็ตัวเก็บประจุค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนสุดท้ายกันนะคะ ซึ่งก็คือทรานซิสเตอร์ค่ะ เมื่อสังเกตทรานซิสเตอร์ นักเรียนเห็นอะไรบ้าง เราจะเห็นว่ามีตัวเลขแสดงเบอร์บนทรานซิสเตอร์ และมีขา 3 ขา ซึ่งมีชื่อเรียกต่างกัน สำหรับทรานซิสเตอร์เบอร์ BC547 ขาริมซ้ายคือขา collector หรือเรียกว่าขา C ขากลางคือขาเบสหรือเรียกว่าขา B และขาริมขวา คือขา emitter หรือเรียกว่าขา E ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่อะไร เราไปลองต่อทรานซิสเตอร์ในวงจรกันนะคะ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ต่อวงจรอย่างง่ายแบบอนุกรมประกอบไปด้วยถ่านไฟฉาย 4 ก้อน สวิตช์ ตัวต้านทานคงที่ 330 โอห์ม และไดโอดเปล่งแสงสีเขียว เมื่อต่อวงจรเสร็จให้กดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไดโอดเปล่งแสงแล้วยกสวิตช์ขึ้น ถ้าเข้าใจแล้วลองทำตามกันนะคะ เมื่อบันทึกผลขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยแล้ว เรามาทำขั้นตอนที่ 2 กันเลยค่ะ โดยต่อทรานซิสเตอร์เบอร์ BC547 แทรกเข้าไปในวงจร ด้วยการต่อขา collector เข้ากับขาแคโทดของไดโอดเปล่งแสง และขาเบสกับขา emitter เข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายที่จุดกอนะคะ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วทำเหมือนเดิมนะคะ โดยกดสวิตช์ลงสังเกตการเปลี่ยนแปลงของไดโอดเปล่งแสง แล้วยกสวิตช์ขึ้น นักเรียนลองทำตามดูนะคะ แล้วอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ต่อตัวต้านทานคงที่ 20 กิโลโอห์มในวงจรไฟฟ้า โดยต่อด้านหนึ่งเข้ากับขาเบสของทรานซิสเตอร์ ส่วนขาอีกด้านหนึ่งต่อที่จุดขอไข่นะคะ เพื่อป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าที่ขาเบส เมื่อต่อวงจรเสร็จให้กดสวิตช์ลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไดโอดเปล่งแสง เหมือนเดิมค่ะ ยกสวิตช์ขึ้นทุกครั้ง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วลองทำตามกันเลยค่ะ เมื่อบันทึกผลขั้นตอนที่ 3 เรียบร้อยแล้ว เรามาทำขั้นตอนที่ 4 ต่อตัวต้านทานแปรค่าได้ 10 กิโลโอห์มเข้าไปในวงจรเพื่อควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าและทำให้ความต่างศักย์ไฟฟ้ามีค่าเหมาะสม จากนั้นต่อโวลต์มิเตอร์เพื่อวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ เมื่อต่อวงจรเสร็จกดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด หมุนปุ่มปรับค่าของตัวต้านทานแปรค่าได้ทีละน้อยนะคะ จนกระทั่งไดโอดเปล่งแสงสว่าง อ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าบนโวลต์มิเตอร์ แล้วยกสวิตช์ขึ้น นักเรียนลองทำตามดูนะคะ ผลเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ผลของนักเรียนจะสอดคล้องกับผลของครูหรือไม่ เราไปดูผลกันค่ะ วงจรไฟฟ้าที่ไม่มีทรานซิสเตอร์ และวงจรไฟฟ้าที่มีทรานซิสเตอร์ทำให้ไดโอดเปล่งแสงเปลี่ยนแปลงแตกต่างกัน โดยวงจรไฟฟ้าที่ไม่มีทรานซิสเตอร์ ไดโอดเปล่งแสงสว่าง แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ครบวงจร ส่วนวงจรที่มีทรานซิสเตอร์ในวงจรนะคะ ไดโอดเปล่งแสงจะไม่สว่าง แสดงว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าในวงจร นั่นคือทรานซิสเตอร์ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ครบวงจร เมื่อต่อตัวต้านทานคงที่ 20 กิโลโอห์มเข้าไปในวงจร และต่อเข้าที่ขาเบสของทรานซิสเตอร์ทำให้ไดโอดเปล่งแสงสว่าง แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าในวงจร นั่นคือทรานซิสเตอร์ยอมให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ครบวงจร เมื่อมีการป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าที่ขาเบสของทรานซิสเตอร์ เมื่อหมุนปุ่มปรับค่าของตัวต้านทานแปรค่าได้ มีผลต่อความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ และมีผลต่อไดโอดเปล่งแสง โดยเมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์มีค่าน้อยกว่า 0.65 โวลต์ ทรานซิสเตอร์จะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ครบวงจร สังเกตจากไดโอดเปล่งแสงไม่สว่าง เมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์มีค่า 0.65 โวลต์ ทรานซิสเตอร์จะยอมให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ครบวงจร สังเกตจากไดโอดเปล่งแสงเริ่มสว่าง จากผลการทำกิจกรรม นักเรียนจะสรุปกิจกรรมได้ว่าอย่างไรคะ ช่วยครูสรุปกันนะคะ กิจกรรมนี้สรุปได้ว่าทรานซิสเตอร์ควบคุมการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าได้ โดยเมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าคร่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ของทรานซิสเตอร์มีค่าน้อยกว่า 0.65 โวลต์ วงจรไฟฟ้าจะเปิด ไม่มีกระแสไฟฟ้าในวงจร แต่ถ้าความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่ากับหรือมากกว่า 0.65 โวลต์ ทรานซิสเตอร์จะทำให้วงจรไฟฟ้าปิด มีกระแสไฟฟ้าในวงจร ดังนั้นจึงสามารถสรุปหน้าที่ของทรานซิสเตอร์ได้ว่า ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า เมื่อมีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านขาเบส โดยมีความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ที่เหมาะสม โดยทั่วไปทรานซิสเตอร์เริ่มทำงานที่ความต่างศักย์คร่อมระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ประมาณ 0.65 โวลต์ ทรานซิสเตอร์แบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ คือชนิด NPN เช่น ทรานซิสเตอร์เบอร์ BC 547 ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ และอีกชนิดคือชนิด PNP เช่น ทรานซิสเตอร์เบอร์ BC 557 ซึ่งทรานซิสเตอร์ทั้งสองชนิดใช้สัญลักษณ์ในวงจรดังนี้ค่ะ เมื่อสังเกตสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์ทั้งสองชนิดจะพบว่ามีลูกศรที่แสดงทิศทางต่างกัน ซึ่งลูกศรนี้จะแสดงทิศทางของกระแสไฟฟ้า ดังนั้นทรานซิสเตอร์ชนิด NPN กระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ออกจากทรานซิสเตอร์ทางขาอีมิเตอร์นะคะ ส่วนทรานซิสเตอร์ชนิด PNP กระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่เข้าทรานซิสเตอร์ทางขาอีมิเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองเขียนแผนภาพแสดงการต่อทรานซิสเตอร์ในวงจรกันนะคะ ดังภาพวงจรนี้ นักเรียนจะสามารถเขียนเป็นแผนภาพได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ แผนภาพแสดงการต่อทรานซิสเตอร์ในวงจรนี้ เขียนได้ดังนี้นะคะ ตอนนี้เรารู้หน้าที่ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในวงจรไฟกระพริบกันครบแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูการทำงานของวงจรไฟกระพริบกันค่ะ วงจรไฟกระพริบนี้ใช้ไดโอดเปล่งแสงเป็นส่วนแสดงผลนะคะ และก็ใช้ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวที่ต่ออยู่กับตัวเก็บประจุ โดยทรานซิสเตอร์จะทำงานสลับกันเพื่อเปิดหรือปิดวงจรไฟฟ้าตามการเก็บและคายประจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุ จึงทำให้ไดโอดเปล่งแสงสว่างสลับกัน หรือกระพริบเป็นจังหวะนั่นเองค่ะ วงจรไฟกระพริบสามารถนำไปใช้งานได้มากมายนะคะ เช่น ใช้ในไฟกระพริบโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ รวมทั้งใช้ในป้ายไฟที่แฟนคลับนำไปให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ สำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าจากสื่อเสมือนจริง ที่ครูลองต่อให้ดูในช่วงต้นของบทเรียนนั้น นักเรียนสามารถเข้าไปลองต่อกันได้นะคะ โดยสแกน QR Code หรือเข้าไปที่ลิงก์ที่ปรากฏนี้นะคะ มาถึงตอนท้ายของบทเรียนกันแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้หน้าที่ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานในวงจรไฟฟ้ากันไปแล้ว เรามาสรุปหน้าที่กันอีกครั้งนะคะ ตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้า ไดโอดทำหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียว ตัวเก็บประจุทำหน้าที่เก็บและคายประจุไฟฟ้า และสุดท้ายทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า จะเห็นว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แต่ละชิ้นส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นในการต่อวงจรไฟฟ้าต้องเลือกใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับหน้าที่ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั้นด้วย และต่อวงจรให้ถูกต้อง วงจรไฟฟ้าจึงทำงานตามที่เราต้องการนะคะ สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ